ไหว้คุณหญิงเขาสิจ๊ะทางนู้นจ้ะคุณหญิง
สวัสดีจ้า
ขวามือ
เป็นไงอุ้ยคุณหญิงสวยกว่าต้องเยอะเจ้าค่ะ เชื่อช้อยสายตาช้อยนะคุณหญิงสวยที่สุด
นี่ นี่ขี้เล
อะไรนะ
อี
ขี้เล
อุ้ย
โอ้ยท่านนี่ขี้เลคุณหญิงไม่ขี้ควายเลยเหรอ
ว้าย
ไอ้เมิร์ฟนี่เมียกูนะ
อ๋อขี้ขี้สองเล
ไหนมึงบอกว่าเป็นขี้เหร่ไง
ไม่สวยสภาพนี้สวยโช
อีนี่ไม่สวยแล้วใครสวย
ช้อยสวยที่สุด
โอ้โหสภาพ
ไม่ชมตัวเอง
รูปร่างอย่างจิ้งจกเมาแฟบมึงอะ
ชอบชมตัวเอง
คุณพี่ คุณพี่ดูสินะ รูปร่างมันขนาดเนี้ยฉันรับไว้ไม่ได้หรอก ไม่รับไม่รับไม่รับ
โอ้ยคุณหญิงถือว่าฉันขอสักครั้งเถอะอย่างน้อยมันอยู่ในเรือนมันก็อยู่ในสายตาของคุณหญิงตลอดฉันจะไปทำอะไรได้
คุณพี่ นี่ไอ้คนนั้น
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
จริตจักรจริตจักร
ชักเริ่มเกลียดมึงแล้วเนี่ย
ค่ะคุณนาย
มึงเข้ามาจะมาเป็นคนรับใช้เหรอ
ค่ะ
มีลูกมีผัวหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
อ่ะถ้ายังไม่มีมึงไปมีลูกมีผัวก่อนแล้วแล้วแล้ว
อ๋อ
โอ้
กลับมาเข้ามาเป็นคนใช้บ้านกูถ้ามึงไม่มีลูกมีผัวมึงก็ต้องไปเป็นคนใช้บ้านกูกูไม่รับไป
โอ้ยคุณ คุณนาย
อะไร
จะบ้าหรือไงนะใครจะเห่าแต่เด็กเหมือนคุณนายเรา
เอ้า มึงนี่
เขายังไม่มีก็ดีแล้วเดี๋ยวก็หาแถวนี้เอาก็ได้
โอ้ไปเล่าเขาฟังส่งเดชคนที่นี่เขาไม่รู้
อืม
คุณพี่
เอาเถอะนะคุณหญิงฉันให้สัญญาว่าฉันจะไม่ทำให้คุณหญิงต้องเสียใจฉันบอกแล้วไงว่าฉันเลิกแล้ว
อืมเลิกแล้ว
นะนะนะ
เลิกแล้ว
รับรางวัลด้วย ครับรับรางวัลด้วย
ก่อน
ไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณน้องเมย์นะฮะวันนี้เป็นวันเกิดของน้องเมย์นะฮะ
ครับผม
ก็ขอให้น้องเมย์จง happy happy
สุขภาพแข็งแรง
happy แปลว่าอะไรพี่
happy happy แปลว่าอะไร
hap คือมีความสุขสนุกสนาน
อ่าแล้วปี้ล่ะ
ส่วน ปี้ก็
นะคะ
ก็ปี้นั่นแหละ
ไอ้บ้า
รวมกันละพี่
ก็ขอให้น้องเมย์ปี้ไปมีความสุขสนุกสนานแล้วกัน
ขอบคุณครับประวัติน้ำใจมอบให้กับศิลปินด้านหน้าเวที ความสนุกสนานความเฮฮาอยู่อีกหลายฉากการแสดงจนจบรายการแสดงครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ไม่เศร้าครับพี่หวังขอเพลงหัวใจมาชนนฤพลพรทวี เร็วบ้างช้าบ้างครับเราทำการแสดงตามท้องเรื่อง
เนินไม่ต้องกลัว
มีความสุขมากๆนะครับ
คุณนายใจดี
เอางี้คุณพี่คุณพี่จะ
ขอบคุณครับ
สำหรับพระป่าครับ
รับไว้ใช่ไหมคะ
กวางเขา
ยอดรับหนึ่งหมื่นถ้วนครับหนึ่งหมื่นบาทครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับกับเจ้าพระป่าร่วมทำบุญกันนะครับขอบคุณนะครับ
กวางเขา สาธุ
ตอนแรกยอดไม่ใช่หนึ่งหมื่น
ครับผม
นะฮะแล้วก็นฤพลพระเอกนฤพลของเราทำเพิ่มเติมไปด้วยพระเอกนฤพลกับพรพันธ์ทำเพิ่มเติมไปตอน
ใช่ครับผมสา ครับผม สาธุครับผมทำเพิ่มไปเท่าไหร่พี่
ตอนแรกมันได้ทำเพิ่มนฤพลกับพรพันธ์ทำไปแล้ว
ทำเพิ่มไปเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะเจ็ดบาท
ตอนแรกได้เท่าไหร่เนี่ยตอนแรกอ่ะ
ยอดตอนแรก ได้เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
แล้วก็คณะกรรมการมารับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณสูงนะครับ
อ๋อ ครับผม
ขอบคุณครับ
สาธุสาธุสาธุด้วยกันนะครับผม
เออว่าแต่ไอ้ห้องที่เรือนคนใช้น่ะมันเต็มไม่ใช่เหรอเต็มหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวผมมัน
เต็มเป่าช้อย
ไม่เต็มเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเลื่อนคนใช้เดี๋ยวช้อยจัดแจงให้เจ้าค่ะ
นึกว่าจะเต็มถ้าเต็มก็มาอยู่ห้องข้างๆฉันก็ได้
คุณพี่
จะไปอยู่ห้องข้างๆได้ยังไง
เอามันจะบ้าไงแล้วเนี่ย
ทำอย่างนี้ได้
โอ้
คุณพี่เนี่ย
ยังไงทำอย่างนี้ทำไม่ได้นะ
ยเดี๋ยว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  คุณหญิงอีช้อย
นี่กูถามคำหนึ่งใครเป็นเมียเนี่ย
ฟังก่อนสิ
กูก็ไม่มั่นใจแล้วในทุกวันเนี่ย
ที่บอกให้อยู่ใกล้ๆเนี่ยเวลาคุณหญิงกับฉันจะเรียกวานขานใช้มันเนี่ยมันจะได้เรียกง่ายๆไม่ต้องลงไปถึงเรือนคนใช้ยังไงล่ะจ๊ะคุณหญิง ฉันหวังดี
คุณหญิง อีเนินไม่เท่าไหร่อีนั่นน่ะจะแดกกบที่คุณหญิงเลี้ยงไว้ไหมคะ
เออกูเลี้ยงกบเอาไว้น่ะมึงจะไปด้อมๆมองๆแถวนั้นนะนี่แดกกบแดกเขียดกูหมด
โอ้ย มันไม่กินกบหรอก
มึงกินอะไร
มันจะแดกคุณนายเลยแหละ
ไม่
มันไม่กินครับ
เออรู้ว่าจะจริงวะ
ไม่กินมันไม่กิน
มันเริ่มมองกูแล้วนะ
เออมัน
ใช้สายตาไม่ดีใส่กูแล้ว
มันมองแบบนั้น
ไอ้คนนั้น มึงเป็นลูกผู้ชายนะเดี๋ยวทำงานหนักๆนะ ทำได้ไหม
ได้ครับ
อ่าได้นะ
ได้ครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมอเมกูอะเอาลงไปเทด้วย
คุณคุณนายครับ
อะไร
หม้อเยี่ยวหม้อเยี่ยว
หม้อเมคืออะไรครับ
หม้อเยี่ยวไง
เอาก็หม้อเยี่ยวไง
นี่
โอ้โห โบราณชิบหายเลยไม่รู้จัก
นี่อย่าบอกนะ
เราเราโบราณ
อ๋อ อ๋อเราอุ๊ย
คุณนายอย่าบอกนะที่วันนั้นกูกินไปเหลืองๆนะ หม้อเมคุณนายใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำแก้งหวยที่แม่นครปฐมมาให้แล้วกันล่ะ
เอาเอาเอาแล้วแต่คุณพี่หากแม้ว่าคุณพี่จะรับเอาไว้ดิฉันก็ไม่ขัดอะไรแต่มึงฟังเอาไว้นะอีเนิน
เงินฟัง
ทุกอย่างของในบ้านกูมึงจะกินจะใช้อะไรได้หมดยกเว้นผัวกูสุราสงครามห้ามยุ่ง
ค่ะคุณนาย
เขาขี้หึงเขาขี้หึงผัวเขา
ตามสบายนะเนิ่นนะ ขอให้ฉันฝากดูห้องหับให้ด้วยนะ
เดี๋ยวผม
นอน
ไม่ต้องกลัวคุณท่าน
จัดให้ครับ
คุณ
เนิ่น
คุณพระ
ดูดีๆนะ
เวลานอนไม่ต้องส่งใส่กงใส่กรบ้านเราปลอดภัย อะไรของมึงเนี่ยอีช้อย
ไอ้นี่เป็นไรเนี่ยอ้าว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 
มันเป็นอย่างนี้แน่
ใช่
เขาเป็นโรคเขาจะไปคิดมาก
โรคอะไรพี่
ตอแหล
เออ
ตอแหลลงตับอ่ะเดี๋ยวพี่
ไม่ใช่โรคตอแหล